สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีน มองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่านสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมา จริงๆต้องบอกว่าสองอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วย เพราะว่าอาทิตย์ก่อนหน้านั้นผมก็มีติดภารกิจเนาะ ก็เลยเว้นไปหนึ่งอาทิตย์สำหรับอาทิตย์นี้เราก็กลับมาคุยกันตามปกติ อาทิตย์นี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าช่วงสองอาทิตย์ อยู่นี้นะผม ก็ได้เป็นล่าม ก็เป็นล่ามให้กับคณะอาจารย์แล้วก็นักเรียนตำรวจที่มาแลกเปลี่ยนดูงานที่ประเทศไทย ซึ่ง อันนี้แหละ ก็เป็นหัวข้อของวันนี้เนาะ ทุกคนในตอนนี้เนี่ยจริงๆส่วนใหญ่แล้วแบบรุ่นน้องอะไรต่างๆเองที่แบบเขาก็คุยกับถึงผมว่าแบบเออเวลา เราแปลภาษาจีนอะไรก็จะนึกถึงผมเป็นพิเศษ แล้วก็แบบเออช่วยงานนู้นงานนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็โอเค ผมอ่ะ ก็เชื่อว่าผมอ่ะสามารถทำได้ระดับหนึ่งเนาะ แล้วแบบมันมีสิ่งหนึ่งที่คาใจผมมาตลอด ก็คือ เวลาผมจะพยายามให้โอกาสรุ่นน้อง หรือว่าแบบเออมีงานมา offer มีภารกิจที่เราจะต้องไปทำอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามเรียกรุ่นน้องที่เคยได้เรียนภาษาจีนมาด้วยกัน หรือแบบเรียนรุ่นใหม่อะไรเงี้ย ก็แบบเออ เอ๊ะไปทำงานไหมหรืออะไรเงี้ยไหม ผมมักจะได้คำตอบหนึ่งที่เป็นแบบคำตอบที่เจอประจำอยู่เสมอแบบอ๋อไม่เก่งอะพี่ แล้วก็แบบเออพี่สู้พี่ไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันก็เป็น คำพูดที่ผมได้ยินตลอดทุกครั้งเวลาคนใช้ปฏิเสธ คนแบบเออคนที่เราไปคุยด้วยเขาปฏิเสธขึ้นมา ซึ่งมันก็ทำให้ผมมากลับมาคิดถึงตัวเองกันนะว่าแบบเอ๊ะ ทำไมนะถ้าแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเราให้โอกาสหลายๆคนไปแล้ว แล้วก็แบบหลายๆคนก็ปฏิเสธโอกาส แล้วก็ให้เหตุผลว่าแบบด้วยตัวเองไม่เก่ง มันก็เลยเป็นที่มาของวันนี้เนี่ยแหละที่ผมแบบว่าเอออยู่ๆก็อยากมาแชร์ประสบการณ์เนาะผมซึ่งผมคิดว่าผมไม่น่าจะเคยแชร์ในเรื่องของแบบ การเป็นล่ามความกากของตัวเองในสมัยก่อน <laughs> เราพูดกันความกากและการพัฒนาตัวเอง ขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ ข้อแรกก่อน เวลาเราคุยกันเรื่องล่ามนะครับ คือผมเองตั้งแต่แบบตอนที่เรียนภาษาจีนมาจนกระทั่งอบรมล่ามหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมจะได้ยินอยู่ประโยคนึงซึ่งเป็นประโยคคลาสสิกมากก็บอกว่าการเป็นล่ามเนี่ย มันไม่เคยมีความพร้อม มันไม่ใช่ว่าคุณพร้อมแล้วมาเป็นล่าม ทุกอย่างจะเกิดขึ้นโดย เหมือนผู้บังคับบัญชาเหมือนผู้ร่วมงานรู้ว่าแบบเออเราเราพูดภาษานี้ได้แล้วอยู่ๆก็จับยัดตุ้ม ก็กลายเป็นล่ามเลยในวันที่จับพลัดจับผลูและเราไม่พร้อมอะไรเลย ทุกคน จะมีโอกาสที่ได้เป็นล่ามอยู่เสมอไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตาม ถ้าถ้าเป็นภาษานะอันนี้ก็คือวงเล็บไว้ว่าถ้าเป็นภาษา ซึ่งนี่แหละครับ มันก็คือจริงๆตัวผมเองเนี่ย ก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะ <laughs> ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ต่างนะ ตอนที่ผมเป็นล่ามครั้งแรกเนี่ย อันนี้ผมบอกเลยว่าแบบล่ามครั้งแรกผมเองเป็นโอเคเป็นงานสมัครใจแล้วยังแบบว่าเออเป็นนั่นเป็นนี่หน่อย ต้องบอกว่ามันยังเป็นล่ามที่ไม่เป็นทางการเท่าไหร่ ก็คือต้องเรียกว่าล่ามที่ติดตามคณะ ก็คือติดตามเข้าไป เขาต้องการอะไร เราช่วยแปลให้นิดๆหน่อยๆซึ่งเราเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าแบบเออเราไม่ได้อะไรมาก จากจุดเนี้ยมันก็ขยับไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ถึงจุดหนึ่งที่เราได้ทำอะไรที่แบบว่า เขาบอกเราว่ามันไม่พร้อมจริงๆ ซึ่งนั่นก็คือหลังจากที่ผมกลับมาจากจีนเป็นครั้งแรก วันนั้นเนี่ยก็คือเป็นวันที่ผมทำงานตามปกติ เอ้ย เราไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เราก็แบบ เออ อยู่กับงานทำงาน ตื่นเช้าไปทำงานเรียบร้อย วันนั้นมีโทรศัพท์เข้ามาตอนเช้า ผมรับโทรศัพท์ อ่ะ เอ้ย ว่าไง ว่าไง แบบ เออ มีอะไรให้ช่วยไหม ปลายสาย ซึ่งก็เป็นเพื่อนของผมก็บอกว่า เนี่ย จับคนร้ายมาได้ เป็นแบบคนร้ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จำนวน สิบสาม คน เออ มาเป็นล่ามให้หน่อยได้ปะ คือ <laughs> สิ่งแรกที่ได้ยินก็แบบ สิบสาม คน แล้วก็ เออ ที่ไหน ที่กรุงเทพ โอเค ที่แบบว่าแถวบ้านผมเอง ก็เลยแบบ เออ เออ ไปได้ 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 แต่ก็แบบ ในใจก็คือ สิบสาม คน เอายังไงดีล่ะ ก็ แต่ก็ตอบตกลงเพื่อนไปว่า โอเค เราไปแหละ ผมรู้ <laughs> ตอนนั้นเนี่ยวางสายปุ๊บ ผมรู้เลยว่า ผมเองไม่ได้พร้อม ตอนนั้นเริ่มประเมินตัวเองแล้ว ว่าแบบไปทำงานนี้เนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องเจอ โอเค คนจีน สิบสาม คน แล้วเราคุยเรื่องอะไรบ้าง แล้วเราคุยเรื่องกฎหมาย แล้วเราคุยเรื่องสิทธิ์ของผู้ต้องหา เราต้องสอบปากคำ แล้วก็อื่นๆ รวมถึงอ่านพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ถามว่าผมตอนนั้นเนี่ย พร้อมไหม ไม่พร้อม ไม่พร้อมใดๆเลย ความรู้ด้านภาษามี แต่ความรู้ด้านภาษากฎหมายนั้นไม่มี แต่มันก็ต้องด้วยเหตุที่มันมา มันก็ต้องผลักดันให้เราพูด ให้เราจะต้องทำสิ่งเกิดขึ้น เพราะว่าคนที่โทรมาหาเรา คนที่ติดต่อเรา เขาแน่นอนว่า หนึ่ง เขาเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราจะทำได้ เมื่อเราจะทำได้ เขาก็หวังว่าแบบ เออ เราก็ต้องทำได้แหละ <laughs> อันนี้เราก็พูดกันตรงๆเนาะ เพราะว่าผมว่าทุกคนก็มีความเห็นเดียวกันว่าแบบ เออ การขอความช่วยเหลือจากใครสักคน เราก็คงขอจากคนที่รู้สึกว่าขอแล้วมันได้ ใช่ไหม ใช่ไหม นั่นแหละครับ ก็วันนั้นหลังจากที่ผมได้รับโทรศัพท์จากเพื่อน วางโทรศัพท์เรียบร้อยปุ๊บ ผมก็โอเคไปแพ็คของ ก็รีบเข้ากรุงเทพมา แปลครั้งแรก งานแรกที่เป็นแปลจริงจัง ในเส้นทางที่เราไม่รู้จักไม่มีบรีฟมาก่อน งานตำรวจเนี่ย ไปถึงโรงพัก ผมก็จำได้เลยว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำ โอเค ร้อยเวรทุกคนยังไม่เริ่มงาน ทุกคนเตรียมตัวทำบันทึกจับกุมทำอะไรไปก่อน แล้วก็ยังแบบตอกแตกตอกแตก สิ่งแรกที่ผมได้ก็คือการอ่านเอกสารที่ยึดมาจากสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งมันก็เป็นจุดที่ไม่ได้ง่าย ตอนนั้นที่สิ่งที่เราเจอสิ่งที่ผมเจอเนี่ยก็คือ บันทึกหลายๆอย่างเป็นบันทึกลายมือ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคนจีนถ้าไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่เรียนสูงระดับมหาลัยอะไรเงี้ย ลายมือแย่มาก คือลายมือจีนเนี่ย อันนี้ผมว่าอธิบายให้ดูคร่าวๆเนาะ ลายมือจีนเนี่ยอารมณ์มันจะเหมือนกับ แบบตวัดยังไงก็ได้ แต่ความจริงแล้วเนี่ย มันคือการตวัดลายเส้น ของจีน มันจะมีลำดับขั้นตอนที่เป็นแบบเป็นวิธีการที่เป็นระเบียบแบบแผนมากๆ ซึ่งโดยปกติเวลาเราอ่านลายเขียนเราจะอ่านตามลายเส้น แบบนี้ แต่พอแบบว่าเจอของจริง <laughs> มันไม่ขีดตามลำดับ เพราะว่าคนพวกนี้ที่ถูกจับมาไม่ได้มีความรู้มากใช่ไหมไม่ได้มีมันไม่ได้ฝึกมาอย่างชัดเจน แล้วแบบอือหือแบบเขียนอะไรมาเนี่ย ทุกอย่างเจอออกมาแบบ จำได้เลยว่าวันแรกคือผมเปิดมือถือแล้วก็แบบก็นั่งเขียนคำศัพท์ที่แบบที่เราเห็นที่อะไรเงี้ยซึ่ง ก็จริงจังมาก <laughs> คือต้องเขียนจริงจังไม่งั้นอ่ะไม่ได้เลย ไม่งั้นเราหาอะไรที่เป็นแบบ เป็นหลักฐานให้เขาไม่ได้ น่ะก็นั่งแปลไปแปลไป ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ส่วนใหญ่โอเคเราเรามีมือถือแล้วเราก็เปิด dictionary แล้วเราก็แบบเออเราก็ค่อยๆแปลไปเรื่อยสักพักหนึ่งเขาก็เรียกเรามาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะสอบปากคำนะจะสอบปากคำผู้ต้องหานะเพราะว่ายังไงก็ต้องสอบข้อแรกก่อนแจ้งสิทธิ์โอ้โห ใครเคยเรียนภาษากฎหมายไหมครับภาษากฎหมายว่ายากไหมครับในภาษาไทยก็แบบว่า อะไรนะ คือถ้าเราอธิบายให้มันง่ายมันก็ได้แต่เขาบอกว่ามันจะไม่ดี เราก็ต้องอธิบายให้ครบ ภาษากฎหมายมันก็เลยจะเข้าใจยากๆเป็นพิเศษ แล้วผมก็ต้องแปลพวกนี้ให้กับผู้ต้องหาฟังก่อนเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเวลาถูกจับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าแบบนั่ง คิดอยู่นานมากบอกว่า ยังไม่ต้องเอาผู้ต้องหามา ผมแบบนั่งแปลก่อนถอดทีละคำถอดทีละตัวเรียงให้เรียบร้อยจนกระทั่งแบบโอเคครับเอาตัวผู้ต้องหาขึ้นมาเลยเดี๋ยว ผมโซโล่เอง ก็อ่ะ ขึ้นมา อ่านทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเรื่องสิทธิ์โอเคเข้าใจผ่านไม่มีปัญหาโอเคพวกเขาไม่ได้แบบไม่ได้มีปัญหาอะไร ผ่านข้อแรก แน่นอนถ้าผมจะเล่ามันต้องมีข้อสอง ซึ่ง จุดที่สองเนี่ยมันยากกว่ามากมันก็คือ ข้อเท็จจริง ผมก็นั่งแปลบอกข้อเท็จจริงคือคือเขามีพล็อตมาให้อ่านเพราะว่าเป็นบันทึกจับกุมเนาะเวลาเราจับผู้ต้องหาจะมีบันทึกจับกุมซึ่ง มันก็เป็น reference ว่าเหตุมันเกิดอะไรขึ้น ถึงได้ตัวผู้ต้องหาคนนี้มา ซึ่งโอเคเราก็อ้างอิงได้ ผมก็นั่งอ่านให้ฟัง ตั้งแต่ต้น จนจบ โอเค มันไม่ได้ยากอะไร แต่พออ่านถึงสุดท้าย สุดท้ายของเวลาเรามีจับกุมเนี่ยมันจะบอกว่า ได้จับกุมในข้อหา อะไรอะไรอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งนั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกตอนแรกภาษากฎหมาย ภาษากฎหมาย มันคือสิ่งที่ยากมาก แล้วตอนนั้นที่ผมจำได้ว่าแบบ เราต้องแปลคืออะไร โอเครวมกลุ่มกันหลายคนไม่มีปัญหา อ้างยี่ซ่องโจรแล้วก็แบบ อ้างยี่ อ้างยี่อ้างยี่คืออะไรอ้างยี่เรารู้ว่าเป็นภาษาจีนแน่นอนมันต้องมาจากจีนแหละเพราะว่ามันอ้างมันเหมือนอั่งเปาอะไรอย่างเงี้ย ยี่ยี่สิบหรือเปล่าแบบแดงยี่สิบแดงยี่สิบคืออะไร คือแบบเฮ้ยยังไง สุดท้ายก็เลยต้องแบบ ต้องไปค้นหาใน Google มานั่งแปลคือแบบ แปลพวกไอ้ของที่เป็นแบบ ยากๆอย่างภาษากฎหมายอะไรเงี้ยก็แปลจนเรียบร้อยเสร็จอ่ะเราก็นั่ง แปลให้เขาฟังไปเรื่อยก็อ่านพฤติการนู่นนี่นั่นว่าเกิดอะไรขึ้นเริ่มจากไหนมาเป็นอะไรยังไงสุดท้ายก็พาผู้ต้องหากลับมาได้แล้วเราก็เริ่มแปลจุดที่เป็น ไอ้พวกข้อกล่าวหาอะไรต่างๆซึ่งโอเคพอเราเตรียมไปแล้วมันก็โอเคใช่ไหม เรียบร้อย ครั้งแรกทำงานแบบไม่มีประสบการณ์ เราก็ไม่ได้จดอะไรมากเราแค่แบบ แค่เตรียมเรื่องของ พวกสิทธิผู้ต้องหาอะไรเพราะอย่างที่เมื่อกี้ที่ว่าเราก็จะต้องแจ้งแล้วเราก็ต้องแจ้งกับทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็เลยเตรียมพล็อตไว้ ผ่านคนแรกผ่านไปคนที่สองมาแจ้งสิทธิ์เรียบร้อยเสร็จปุ๊บถึงเวลา ที่จะต้อง ไปที่สอบปากคำ สอบปากคำ โอเคเริ่มมาปุ๊บตึ๊บไม่มีปัญหาอะไร คนที่สองผ่านไปคนที่สามก็เหมือนเดิมรีรัน พอเริ่มถึงคนที่สี่คนที่ห้าเนี่ย มันเริ่มมีความแบบ มัน เริ่มรู้สึกตัวว่าตัวเองแปลไม่เหมือนกัน <laughs> ในแต่ละครั้ง อันเนื่องมาจากว่า ผมแปลสดอย่างที่บอกบอกเนาะผมบอกว่าเปิดอ่านจากบันทึกจับกุมแล้วผมก็แปลเลย ก็แบบเออ แปลเสร็จทุกอย่างแบบเอ๊ะแต่ละคนเราพูดเหมือนกันหรือเปล่านะเราถามเราคุยกับเขาเขาเข้าใจหรือเปล่านะ <laughs> ก็แบบเริ่มมีความกังวลว่าเอ๊ะเราพูดกันเหมือนกันทุกคนไหมทุกคนเข้าใจเหมือนกันไหมมันจะมีผลอะไรทางกฎหมายหรือเปล่านะ แต่ก็สุดท้ายผมก็ ก็ก็ถือว่าโอเคแหละทุกคนบอกว่าเข้าใจร้อยเวรบอกว่าทำได้ผู้ต้องหาโอเคทุกคน และนั่นแหละครับ คืองานแรกที่ผมเป็นล่าม ผม ในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆก็บอกว่าโอเคมันเป็นเรื่องสั้นๆที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าเราพยายามจะบอกว่าแบบ เออจริงๆงานบางอย่าง มันดูน่ากลัวใช่ไหมโดยเฉพาะงานที่เราเราเจอแบบคนที่มี ความสามารถเยอะๆคนที่มีประสบการณ์เยอะๆอย่างเช่นผมไม่บอกว่าเวลาทุกคนมาเจออย่างที่บอกว่าทุกคนจะพูดว่าแบบเออพี่ผมไม่พร้อมเลย หรือแบบหนูไม่ไม่ได้เลยจริงๆหนูไม่เก่งเท่าพี่อะไรเงี้ยพี่เอาเลย อย่างเงี้ยซึ่ง ผมก็อยากบอกทุกคนว่าแบบทุกคนมันมีครั้งแรก ทุกคนมันมี ความโบ๊ะบะที่เป็นครั้งแรกทุกคนมี first time ซึ่ง อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าแซลมอนเคยปล่อยไว้นานขนาดไหนแบบครั้งแรกของผมอะไรเงี้ย first time ที่ เราสามารถผิดได้เราสามารถพลาดได้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องปกติการผิดพลาดจากการทำงานมันหลีกหนีไม่ได้มันเป็นเรื่องปกติ มันมีแต่ว่าเราจะเรียนรู้สิ่งนี้แล้วพัฒนาตัวเองต่อไปให้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น แล้วมันก็จะค่อยๆขึ้นบันไดทีละก้าวทีละก้าวจนสุดท้ายเรากลายเป็นคนที่อยู่ข้างบน แล้วก็มองลงมาข้างล่างที่เหมือนกับที่ผมเป็นในปัจจุบัน นั่นแหละฮะ โมรัลในวันนี้ก็มีประมาณนี้โอเควันนี้เป็นตอนสั้นๆเนี่ยแหละครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาจนจบนะครับ ใคร มีอะไรที่อยากคุยมาก็คอมเมนต์มาได้มาคุยมาแลกเปลี่ยนมาอะไรกันได้อยากให้ผมพูดเรื่องไหนพิเศษ ทักมาได้เลยวันนี้รู้สึกเหมือนเสียงตัวเองจะแปลกๆสักหน่อยก็ขออภัยตอนจบไว้แล้วกัน โอเคครับงั้นผมขอตัวไว้เท่านี้ก่อนก็ ขอตัวไปพักผ่อนและทำงานวันต่อไปทุกคนสู้ๆนะครับไว้พบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ